สวัสดีค่ะ เป็นไงต่างสถานที่วันนี้แปลกใจใช่ไหม นะพี่หนิง Body and Mind นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกว่าจะมาพูดหัวข้อไม่ใช่พูดเนาะอ่ะมาดูเลยดีกว่าเนาะพี่มาวิ่งค่ะมาวิ่ง นะคราวนี้เนี่ย วิ่งเนี่ยปกติแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยช่วงแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันขี้เกียจใช่ปะ กว่าจะงัดตัวเองออกมาจากบ้านไหนจะขับรถแล้วก็ไหนจะไปเปลี่ยนชุด นะเสื้อยืดกางเกงรองเท้านะถุงเท้าใช่ปะคราวนี้เนี่ยแค่เราขยับอะค่ะแค่เราก้าวออกมาเนี่ยนะแค่แบบเดินสักนิดนึงนะแล้วก็ ทำใจให้แบบเฮ้ยเราสัก2นาทีก็ได้อะหรือใส่รองเท้าใช่ปะใส่รองเท้ามายืนแบบเอ็กซ์ไซส์หน้าบ้านก็ได้เนาะอันนี้เป็นข้อที่แบบจะทำให้เราแบบ ไม่ขี้เกียจอะนึกออกไหมเพราะทุกคนก็ขี้เกียจพี่ก็ขี้เกียจแต่ว่าแบบเทียบกับที่แบบเนี่ยเหงื่อออกเยอะมากเลยแล้วอย่างนึงข้อดีของการออกกำลังกายก็คืออารมณ์เราจะดีขึ้นใช่ไหมอารมณ์เราดีขึ้นเหงื่อเราก็ออกเนี่ยเยอะมากเลยแขนเขินเนี่ยนะอันนี้แปลกใจใช่ไหมว่าวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะทุกคนก็น่าจะจำกันได้อยู่นะคะนะจะบอกข้อดีของมันว่าดีมากนะแล้วเดี๋ยวกลับไปเนี่ยนะก็จะนอนหลับอิ่มสบายเนาะ เมลาโทนินหลั่งนะแล้วก็โกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายอีกเนาะทำให้แบบชะลอวัยหน้าเด็กมากขึ้นเนาะร่างกายก็สุขภาพแข็งแรงหวัดก็ไม่ค่อยเป็นเนาะกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีมากเลย นะคะเนาะเห็นไหมหอบ เนี่ยแล้วก็มันจะมีบางงานวิจัยถ้าใครชอบแบบงานวิจัยเนาะที่แบบเขาตีพิมพ์อะไรเอาไว้เนาะของต่างชาติแล้วก็ของประเทศไทยเนี่ยจะมีการบอกว่าเนี่ยการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องกันนะเกิน15นาทีแล้วก็20นาทีนะคะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยอัตราเต้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เราได้ยินกัน220ลบอายุใช่ไหมแล้วก็เอาประมาณแบบ 70% ของ220ลบอายุก็คือจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจคือของเราเองแล้วก็เราจะเอาประมาณแบบให้มันเต้นขึ้นไปแบบประมาณ 70-80% น่ะ เหนื่อยดูสิ หอบ นะก็วิ่งใกล้บ้านนี้เองนะวิ่งไปก็แบบฟังเพลงไปเพลินดีเนาะแล้วก็มีแบบหลายๆคนที่เขามาวิ่งแถวเนี้ยค่ะแถวบ้านพี่ นะถ้าใครอยากจะมาวิ่งก็มาวิ่งเป็นเพื่อนกันก็ได้เนาะนะก็แอบถามกันมาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะนะก็ชวนกันมาแบบออกกำลังกายนะสุขภาพจะได้ดีขึ้นเป็นไงเห็นไหมไฟสว่างมากเลย นะอันเนี้ยนะถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนี้นะเห็นวิวนี้ก็จะคุ้นเคยแหละว่าเป็นที่ไหนนะคะนะยังไงก็ชวนกันมานะข้อดีของการออกกำลังกายเนี่ยมีแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็จะเหมือนคนสายกินแบบพี่เนี่ยก็จะกินได้เยอะขึ้นอีกนะแต่ก็กินอาหารที่มันมีสุขภาพแล้วกันเนาะถ้าใครทำแบบ fasting หรือว่า IF ที่เราได้เคยได้ยินได้เรียนมาเนาะ ก็ทำกันไปเนาะ52ก็ได้นะ86ชั่วโมงก็ได้นะ5วัน2วัน fasting อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหัวข้อนี้เป็นหัวข้อใหญ่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะคุยให้ฟัง นะว่า fasting ดียังไงเนาะกับวิธีการลดน้ำหนักเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำสม่ำเสมอเนี่ยการที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียอยู่แล้ว นะคะเหนื่อยเนาะอันนี้วิ่งเกิน20นาทีแล้วเนาะถึงเวลาพัก เหงื่อเต็มเลยค่ะนะก็เดี๋ยวเดินอีกแป๊บนึงนะหรือไม่ก็วิ่งต่ออีกนิดนึงนะแล้วก็ช่วงที่เราก่อนที่เราจะวิ่งเนาะอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อนะทุกคนยืดกล้ามเนื้อก็คือยืดแขนยืดขานะยืดคอ นะแล้วก็มันจะได้ไม่เมื่อยมากแล้วก็ไม่ทำให้กล้ามเนื้อเราฉีกขาดหรือกล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บนะถ้าไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะเกิดการบาดเจ็บก็จะอันตรายนะคะเนาะเห็นไหมเสียงก็เหนื่อย หอบมากเลยเนี่ยหยุดแล้ว นะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาคลิปลงให้นะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในช่อง Body and Mind ช่องที่มีแต่สาระความรู้ด้านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเนาะใครอยากทำให้พี่ทำคลิปอะไรก็บอกแล้วกันเนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยมีเพื่อนคนนึงเขาบอกว่าช่วงนี้นะในสังคมของเราเนี่ยมันจะมีการเบิร์นเอาท์เนาะและมีภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความเครียดมากมายเนาะถ้าใครอยากฟังก็ต้องติดตามนะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะช่องพี่หนิง Body and Mind เดี๋ยวพี่ขอไปเดินอีกแป๊บนึงนะยืดเส้นยืดสายก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วจ้ะ นะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้า